เปิดบ้านหลังใหม่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สู้ทำงานหนักตั้งแต่เด็ก หิ้วถุงผ้าแม้เป็นดาราเบอร์ต้นระดับประเทศ เปิดบ้านหลังใหม่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สู้ทำงานหนักตั้งแต่เด็กเพื่อสร้างให้พ่อแม่ ใบเฟิร์นยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงตามนั้นเลย โดยมีคนเข้าไปคอมเมนต์แซวด้วยว่าไม่อาบน้ำหรอสกปรกจัง ซึ่งตนก็รู้สึกตลกดี แต่มันก็เป็นเรื่องที่นานมาแล้ว ทุกวันนี้ตนก็อาบน้ำทุกวัน โดยตอนนั้นที่ตนไม่ยอมอาบน้ำเพราะรู้สึกว่าตัวแห้งไม่ได้รู้สึกสกปรก แต่ไม่ใช่ว่าไม่ล้างไม่ทำความสะอาดอะไรเลย ซึ่งตนก็มั่นใจมากว่าตัวเองไม่มีกลิ่น แต่เดี๋ยวนี้ผู้จัดการก็จะว่า และว่าว่าจะไม่พาออกไปเที่ยวข้างนอกถ้าหากตนไม่ยอมอาบน้ำ ส่วนเรื่องที่ตนไม่ค่อยใช้กระเป๋าแบรนด์เนมใช้แต่ถุงผ้าก็เป็นมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว และเนื่องจากตนเป็นคนที่ไม่ชอบจัดกระเป๋า ก็จะชอบถุงผ้าใหญ่ๆเพราะใส่ของได้เยอะ โดยจะเลือกแบบที่ตัวเองชอบตามสไตล์การแต่งตัวที่เรียบๆสบายๆไม่ได้ฟุ้งฟิ้งอะไรมาก อีกทั้งใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้มีการอัปเดตความคืบหน้าของบ้านอีกครั้ง ผ่านทางช่อง YouTube เฟิร์นโซน Channel โดยคราวนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น มีการก่อกำแพงและเริ่มทำโครงสร้างไปถึงหลังคาแล้ว คิดว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าพื้นที่ในบ้านของสาวใบเฟิร์นนั้นกว้างมาก จนสามารถแบ่งพื้นที่ออกมาใช้งานได้หลายสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถ ห้องนั่งเล่น ห้องแม่บ้าน ห้องครัวไทย ครัวฝรั่ง ห้องคุณพ่อคุณแม่ที่ตั้งอยู่ชั้นล่าง ส่วนด้านบนก็จะเป็นห้องของใบเฟิร์น ห้องเก็บเสื้อผ้า ห้องแต่งตัวแต่งหน้า แถมยังมีห้องสำหรับเก็บของรีวิวที่กว้างอย่างกับโกดังเก็บของขนาดย่อมๆกันเลยทีเดียว ซึ่งทีมงานก็มีการแซวกันว่าห้องเก็บของใหญ่กว่าบ้านของทีมงานเองอีกซะอีก นอกจากนี้ของตกแต่งในบ้านไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เนม เพราะสิ่งที่ใบเฟิร์นอยากได้มากที่สุดคือประตูโค้ง ส่วนนี้ของบ้านเป็นส่วนที่รักและหวงที่สุด นอกนั้นราคาเท่าไหร่ไม่รู้แล้ว ใบเฟิร์นเผยว่าตนเป็นคนที่อยู่คอนโดอยู่ห้องแคบๆมาทั้งชีวิต มีไว้แค่นอนจริงๆ อยู่อย่างนั้นมาเป็นสิบสิบปี